รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Chefปรุงยาค่ะและตอนนี้นะคะเรายังคงอยู่กันที่กลุ่มอนุรักษ์ป่าชุมชนเขาไอโปดตำบลซับตะเคียนอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนั่นเองค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติค่ะจากคุณหมอชัยพรกลิ่นจันทร์มาพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีคุณหมอค่ะค่ะคุณหมอวันนี้พาบุ้งและคุณผู้ชมมาพบกับสมุนไพรอะไรบ้างคะ
สวัสดีครับ ครับวันนี้เรามาดูสมุนไพรที่เราเห็นต้นนี้นะครับ เรียกว่าต้นพญามือเหล็กครับ
ค่ะ
ต้นพญามือเหล็กเนี่ยเป็นไม้พุ่มขนาดกลางนะครับ แล้วเป็นไม้ที่เนื้อแข็งแล้วก็ชอบที่ขึ้นเป็นจำนวนมากในป่าภูเขาที่มีหินปูนเยอะ
อ๋อค่ะ
เป็นพืชสมุนไพรที่ทั้งใบและก็ต้นรากเนี่ย จะมีรสขม เพราะฉะนั้นในความขมของพญามือเหล็กเนี่ยก็จะมีสรรพคุณมากมายเลย
อ๋อ
ก็สรรพคุณอันแรกก็คือจะใช้สำหรับเขาเรียกว่าแก้ไข้พิษ
ค่ะ
ไข้พิษนี่ก็คือไข้ที่มันเป็นลักษณะเป็นติดเชื้อในโลหิต
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ทำให้มีไข้สูง
ค่ะ
ก็ใช้เอามาต้มรวมกับรากมะเดื่อชุมพรรากชิงชี่รากเท้ายายม่อมรากคนทารากจะนางใบพญามือเหล็กรากน้ำนองเนี่ย
ค่ะ
ก็จะช่วยกระทุ้งพิษ ออกจากโลหิตก็ทำให้ป้องกันที่อาการที่เราเรียกว่าลองโควิดได้ ในใบอันนี้ก็จะมีรสขม แล้วก็จะใช้สำหรับแก้พวกโรคผิวหนัง
ค่ะ
ถ้าเราเอาใบสดๆ ถ้าเราไปเดินป่าแล้วไปเจอพิษแมลง
ค่ะ
ต่อยเนี่ยเราเอาใบเนี่ยขยี้ขยี้ทาก็ได้
อ๋อค่ะ
นะแล้วก็ในกลุ่มนี้ถ้าพื้นบ้านเนี่ย จะใช้ใบของพญามือเหล็กเนี่ย เอาไปใช้แก้รังแค เพราะคนโบราณเนี่ยคนสมัยก่อนไม่มีแชมพูสระผม
ใช่ๆๆ
ก็ใช้พญามือเหล็กใช้มะกรูดแล้วก็ใช้ใบหมี่เนี่ย ขยำขยำกัน
อา
แล้วก็สระผมก็ ช่วยป้องกันรังแค แล้วก็ทำให้ผมนิ่ม
ค่ะ
แล้วก็ไอเนื้อไม้ของพญามือเหล็กเนี่ย
ค่ะ
จะแก้เขาเรียกโบราณเขาเรียกว่าแก้ไข้เพื่อเสมหะแก้โรคซางเด็ก
โอ้โฮคุณผู้ชมค่ะนี่แค่ต้นพญามือเหล็กต้นเดียวนะคะเรียกว่าใช้ทั้งแมลงสัตว์กัดต่อยก็สามารถรักษาได้นะคะรวมไปถึงโรคต่างๆนะคะที่สามารถนำมาปรับใช้ได้นั่นเองค่ะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในครั้งหน้าค่ะคุณผู้ชมบุ้งจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับสมุนไพรอะไรดีๆต้องรอติดตามในรายการ Chefปรุงยาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
45 ปี ปตท.จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต
Amarin Tiwi.